ดูหมากอง หลังกินข้าวเสร็จ เด็ก 24 วัน แม่ไม่เลี้ยงแล้ว ทิ้งให้ยายเลี้ยงหมด เช็ดตัวเสร็จก็ต้องห่อผ้า <laughs> ประมาณนี้เลย เด็กกอง ต้องการความอบอุ่น จะต้องห่อผ้าไว้ เพราะเขาไม่ได้ซุกแม่ไง ตอนนี้เขาเริ่มหัดกินอาหารเหลวแล้วไง แม่เขาก็ต้องหลีกเลี่ยงการให้นมละ ประมาณนี้ นี่หลังจากเช็ดตัวนะ กินอิ่มเสร็จแล้ว ต้องห่ออย่างนี้ เดี๋ยวพอเขาร้อนเขาก็ออกมาเอง เขาก็จะออกจากห่อผ้า ชุดนี้ ผู้ห้าเมียสี่ ชุดนี้9ตัว ให้ความอบอุ่นแก่กัน พอตอนกินเนี่ยหัดกินเนี่ยเละเทะเละมากๆ เราเลยต้องเช็ดตัว ต้องเช็ดตัวให้เกลี้ยงไง เขาเลยมี เกิดอาการเย็นหน่อย ก็เลยต้องห่อผ้าเนี้ย หลังจากเช็ดตัว เพราะเขายังเล็กไง ก็ฝึกกินข้าวแล้ว แต่ตอนฝึกกินนี่เละไปหมดเลย ดูหน้าชัดๆจี ลูกพ่อหัวโต กับ แม่โกโก้แม่ลงไปนอนละ แม่มีหลุมหลบภัย หลบพวกตัวดูดอ่ะเนี่ยตัวดูดเนี่ย <laughs> ฉลาดโกโก้ ลงไปนอนหลบในหลุมหลบภัย ไม่งั้นลูกดูดทั้งวัน แม่บอกว่าโตแล้ว กินข้าวได้แล้ว เลิกดูด โดยการหลบ แม่พอดีเขารู้ด้วยว่า